ฮัลโหลก็จากที่ฉันได้ react หยดฝนกลิ่นสนิม อี พี ที่สองไปแล้ว พอคลิปนี้ฉันก็จะมา recap บวกเมาส์มอยไปด้วยว่าเฮ้ย ฉันแบบรู้สึกยังไงกับอีเหตุการณ์หรืออะไรในเรื่องต่างๆนะ คลิปนี้คือเมาส์มอยฉ่ำได้เนาะเพราะว่าไม่น่าติดลิขสิทธิ์แน่นอน คลิป reaction ฉันจะได้ลงไหมเนี่ย คุณพี่ ถ้าคลิป reaction ฉันปลิวไปอีกนะ ฉันจะไม่ทำคลิป reaction แล้วฉันจะทำเมาส์มอยอย่างเดียวเลย recap เมาส์มอยเนาะเพื่อความปลอดภัยของช่องของฉัน เพราะว่าอีซีรีส์เรื่องนี้แกลิขสิทธิ์แบบแรงมาก แล้ว React อี พี สอง เนี่ยขอ React เป็น World ที วี แล้วกันเนาะเพื่อลดความเสี่ยงนิดนึง เพราะว่าถ้า React Uncut iQIYI ก็น่าจะโดนหนักอยู่ ไม่แน่นอนไม่แน่นอนจริงๆ ซึ่งเขาก็ไม่ให้อัดหน้าจอด้วย คุณพี่มันขึ้นอย่างนี้ ติ้งตอง ก็เลยต้อง reaction เป็น World ที วี แทนละกันนะจ๊ะ เรามาเอ่อ recap เมาส์มอยกันเลยดีกว่าอาจาก อี พี ที่แล้วใช่ไหมที่มันเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมหยดฝนอีกครั้งหนึ่ง แล้วเยเชอรานก็มาที่เกิดเหตุแล้วก็ช็อกไปเลย เพราะว่าไงคดีอ่ะมันเหมือนคดีของแม่ตัวเองอะแก แม่ของยายเชอรันก็คือเหยื่อในคดีหยดฝนนะแก แล้วพอยายเชอรันมาเจอคดีของแม่อีกมันก็เลยเกิดความช็อกกันเนาะอ่าพอ อี พี เนี้ยเรื่องก็จะตัดมาว่าเหมือนออกข่าวแล้ว มันเกิดคดีเหมือนเมื่อสิบแปดปีก่อน อ่าคราวนี้จ้ะยาย ผู้การกับยายพิเชษอะไรเงี้ยก็แถลงข่าวออกตามหน้าสื่อเนาะว่าแบบจะจัดตำรวจชุดดี แล้วก็บอกเนี่ยพิเชษเนี่ยจะเป็นคนคุมคดีนี้อะไรประมาณนี้ก็แบบสัมภาษณ์สื่อออกหน้าไปก่อนนะแกนะจ๊ะ อืม ฉันจะโดนไหมเนี่ย เมามอยเมามอยเมามอยนักข่าวคนหนึ่งที่ชื่อทิชาเนี่ยก็ได้ถามว่าข่าวที่บอกว่าฆาตกรหยดฝนเนี่ยถูกปล่อยตัวแล้วเนี่ยเป็นความจริงหรือเปล่าอ่ะอันนี้ฉันก็ว่ามันเป็นแบบเหตุการณ์อะไรที่สามารถเกิดขึ้นในสังคมได้เนาะเพราะว่าอะไรแก ฆาตกรฆ่าคนไปแล้วเจ็ดคนน่ะแล้วติดคุกแค่สิบแปดปียี่สิบปีเองไงแกแล้วถูกปล่อยตัวออกมาแล้วคงต้องมีข้อถกเถียงอยู่แล้วว่าเฮ้ยปล่อยมาได้ยังไงแล้วแบบว่ามั่นใจได้ยังไงว่าฆาตกรคนนั้นจะไม่กลับไปทำเรื่องนั้นซ้ำอีก เออ อันนี้ก็แบบสะท้อนสังคมมาก แล้วยายตุลเนี่ยก็ไปฟังข่าวห้องหมอเชอรัน ฉันก็งงว่าเอ้ยช่วงนี้นะยายตุลไปหายายเชอรันเช้าเย็นเช้าเย็น แค่ฟังข่าวยังต้องมาฟังข่าวห้องเขาเลย แล้วแล้วยายตุลก็ถามว่าเฮ้ยเป็นอะไรมากมาย เพราะตอนชันสูตรแล้วแบบว่ายายเชอรันแบบ แปลกๆ แล้วยายเชอรันเนี่ยก็ถามยายตุลว่าเฮ้ยจะใช่ฆาตกรคนเดียวกันจริงหรือเปล่า แล้วต่อมาเนี่ยทางตำรวจเขาก็ได้เหมือนประชุมกันเนาะว่าเฮ้ยคดีมันเป็นยังไงเหมือนย้อนไปเมื่อสิบแปดปีที่แล้วว่าการกระทำของฆาตกรนี่คือมันเหมือนในตอนนี้ไหม ยายแดนสยามน่าจะได้เป็นผู้รับผิดชอบคดีนี้เพราะยายพิเชษเป็นคนมอบมาอ่ะยายพิเชษเนี่ยเป็นคนคุมคดีใช่ไหมคงไม่ให้ยายตุลอะทำคดีหรอกเพราะว่าไงเมื่อ อี พี แรกยายตุลไปหักหน้ายายพิเชษค่ะยายพิเชษก็คือแบบหมายหัวแล้วว่าคนนี้ฉันจะไม่ให้ดูคดีนี้แล้วยายตุลก็คือโซะไปอีกว่าเฮ้ยคือฉันเป็นคนเจอคดีนี้ก่อนฉันไปที่เกิดเหตุก่อนคดีนี้ก็ควรจะเป็นความรับผิดชอบของฉันสิไม่ใช่ยายแดนสยามอ่ะอันนี้ก็ถูกของยายตุลนะเพราะว่ายังไงยายตุลคือไปที่เกิดเหตุก่อนได้หลักฐานได้ข้อมูลอะไรอย่างนี้มาก่อนเนาะมันก็ควรสิที่คดีนี้จะเป็นของยายตุลถ้ายายพิเชษไม่มีอคติกับยายตุลค่ะแล้วยายพิเชษก็ตอกหน้ายายตุลไปอีกว่าจะให้เธอมาหักหน้าฉันเหมือนคดีก่อนหรือไง feeling ประมาณนี้เลยมอบหมายให้ยายแดนสยามเนี่ยเป็นคนทำคดีนี้ไปแล้วก็ให้ยายตุลเนี่ยเป็นผู้ช่วยนะผู้ช่วยทำคดีแบบผู้ช่วยเล็กๆประมาณนี้แล้วต่อมาเนี่ยอ้าทีมยายตุลก็ได้มาแบบหาข้อมูลเฮ้ยคดีมันเป็นยังไงเนาะแล้วก็คดีเมื่อสิบแปดปีก่อนเนี่ยเป็นคนขับแท็กซี่แล้วเหยื่อเนี่ยจะเป็นแบบว่าลูกค้าแท็กซี่ในละแวกนั้นแต่ละคนคือสวยทุกคนนะคุณพี่แล้วก็แบบว่าวิเคราะห์การลงมืออะไรอย่างเงี้ยว่าเหมือนคดีในตอนนี้ไหมแล้วก็เหมือนวิเคราะห์ว่าศพทุกศพเนี่ยจะมันเป็นเหมือนการฆาตกรรมต่อเนื่องเนาะศพเนี่ยจะเหมือนกันคล้ายๆหรือเหมือนกันหมดก็คือจะถูกมัดด้วยเชือกสีเขียวแล้วก็ถูกตีหัวด้วยของแข็ง เนาะหัวตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าตรงนี้ก็จะเละๆเละๆไปหมดแล้วก็จะเกิดเหตุทุกทีในวันที่ฝนตกแต่มาติดที่ว่าเคสสุดท้ายของคดีหยดฝนเมื่อสิบแปดปีก่อนเนี่ยปกติเนี่ยฆาตกรเนี่ยจะฆ่า แค่หญิงสาวบริการหรือแบบว่าหญิงสาวที่แบบว่ายังวัยรุ่นหรือวัยกลางคนอยู่แต่ว่าเหยื่อคนที่เจ็ดเนี่ยอาชีพคือเป็นแม่บ้านคือเหยื่อคนที่เจ็ดเนี่ยลักษณะของเหยื่อจะไม่คือจะแตกต่างจากพวกแล้วก็คุยกันว่าตำรวจที่ปิดคดีเมื่อสิบแปดปีที่แล้วก็คือจากตำรวจธรรมดาคือกลายเป็นตำรวจดังชื่อดังไปเลยอ่ะคุณเยตุลจะเข้าห้องชันสูตรกับเยหมอเชอรันอ่ะไปสังเกตการการชันสูตรต่างๆใดๆการจะเข้าห้องผ่าตัดหรือชันสูตรศพอ่ะก็ต้องแบบมัดผมเก็บผมให้เรียบร้อยเนาะอ่ะเยตุลก็รวบผมรวบผมไปหนึ่งแมทแล้วคราวนี้พอใส่หมวกแล้วแบบผมมันยังยุ่งอยู่อ่ะคุณพี่เนาะเยตุลน่ะก็เหมือนทำท่าว่าเหมือนจะใส่ไม่เป็นแต่ฉันว่าเยตุลนะใส่เป็นแต่ทำท่าทำทีเหมือนแบบใส่ไม่เป็นใส่ให้ไม่เรียบร้อยเพื่อที่จะทำให้ยังไงให้เยเชอรันใส่ให้อีกทีหนึ่งเยเชอรันก็สละกิฟของตัวเองอะอะ มาให้หนึ่งตัวแล้วก็ติดนี่ ให้เขาติดเองก็ไม่ได้ยายเชอรันก็คือติดให้แล้วก็ใส่หมวกคลุมให้อย่างเรียบร้อยอ่ะแล้วก็มีซีนจ้องตากันหนึ่งกลุ่มนี่แล้วคราวนี้ยายตุลก็ถามยายเชอรันว่าเฮ้ยแพทย์นิติเวชอะไรอย่างเงี้ยคือต้องติดกิฟอะไรอย่างเงี้ยไว้เยอะขนาดนี้เลยหรออายายเชอรันก็ตอบมาว่าเฮ้ย ก็กลัวคนที่ไม่แต่งตัวเรียบร้อยเหมือนคุณไง ยายเชอรันนะคือติดกิฟมาประมาณ สามสี่ ตัวได้บนหัว อ่าเพื่อที่จะสละกิฟหนึ่งตัวให้ยายตุลอายายเชอรันนะคิดมาแล้วว่ายังไงว่ายายตุลคงจะแบบแต่งตัวหรือทำผมอะไรไม่เรียบร้อยหรอกก็เลยเหมือนเตรียมกิฟมาเผื่อให้เขาจ้ะแล้วคราวนี้ยายตุลก็เหมือนเหลือบไปเห็นไอเนี่ยที่คล้องคอบัตรพนักงานเอ้ยบัตรหมอของเยเชอรันอะแล้วไปดูที่นามสกุลเฮ้ยนามสกุลเยเชอรันมันคุ้นๆว่ะเพราะว่ารายเหยื่อรายที่เจ็ดคือเป็นแม่ของยายเชอรันเนาะก็อาจจะคุ้นๆนามสกุลมาบ้างแต่นี้ก็แค่สงสัยก่อนแล้วคราวนี้พอมาอยู่ในห้องชันสูตรแล้วปุ๊บ แกคือแกเข้าใจบรรยากาศในห้องชันสูตรปะคือนายายเชอรันก็คือชันสูตรไปหยิบหัวใจหยิบเครื่องในไปแล้วก็คุยกับพยาบาลบอกว่าเฮ้ยคุณพี่แบบเสร็จนี่จะไปกินข้าวที่ไหนกันดีแล้วพยาบาลก็บอกว่ากินอะไรดีอะคุณหมอหรือจะแบบเกาเหลาเครื่องในอะไรอย่างนี้ไหมเลยคือยายตุลก็คือได้ยินก็คือแบบเฮ้อ <laughs> คือเพิ่งควักเครื่องในออกมาแล้วบอกว่าจะไปกินเกาเหลาเครื่องในกันนะแกเอ้ยอันนี้ก็คือฮามากความ feel หมอเนาะหมอแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรว่าคือคือเขาเห็นเป็นประจำอยู่แล้วอะแล้วเหมือนยายตุลนะที่เพิ่งเข้าห้องชันสูตรแบบว่ายังไม่ชินมากเนาะก็เลยอาจจะช็อกกับเรื่องนี้ไปซะหน่อยแล้วคราวนี้ก็ได้มาประชุมกันที่ห้องกันสองต่อสองจ้ะประชุมเรื่องคดีนี้แหละคุณพี่แหม มีคนช่วยทำคดีตั้งหลายคนแต่ทำไมต้องมาปรึกษากันอยู่สองคนด้วย เนาะยายตุลเนี่ยเลิศเกินแล้วก็มาปรึกษาว่าเฮ้ยคดีก่อนเมื่อสิบแปดปีที่แล้วกับคดีของคนนี้มันเหมือนกันหรือเปล่าเยเชอรันก็บอกว่าฉันเนี่ยก็ได้ไปแบบว่าย้อนหาคดีเก่าๆมาแล้วเออว่ามันเป็นยังไงเยตุลก็สงสัยว่าทำไมต้องไปย้อนดูคดีเก่า เยเชอรันก็บอกว่าอ้าวเพื่อมาเทียบไงว่าแบบว่าชันสูตรเออสิบแปดปีที่แล้วกับตอนนี้อะไรมันเหมือนกันไหมแล้วคราวนี้ก็ได้ข้อมูลมาว่าเมื่อสิบแปดปีที่แล้วอ่ะคือเหมือนฆาตกรคือทำเนียบมากแบบว่าจะตีหัวด้วยของแข็งนี่ตรงนี้เขาบอกว่าเยเชอรันบอกว่าอยู่จุดทัดดอกไม้ก็คือตรงนี้ อ่ะสิบแปดปีที่แล้วคือคนร้ายแบบทำได้แม่นยำมากก็คือตีไปตรงนี้ก็คือแบบว่าตายได้ประมาณนี้แต่คือคดีที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยคนร้ายแบบว่าทุบทุบทุบเหมือนสเปะสปะมากไม่เหมือนไม่ค่อยเหมือนคดีก่อนๆเลยเนาะเหมือนคนร้ายใจร้อนเกินไปอ่ะแล้วเชือกเนี่ยปมเชือกอ่ะสิบแปดปีที่แล้วเขามัดสามปมแต่ว่าในตอนนี้คือมัดแค่สองปมเอง อันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่างคดีเมื่อสิบแปดปีที่แล้วกับคดีตอนนี้เขาก็ปรึกษางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรกันไปนะคุณพี่และจุดทัดดอกไม้เนี่ยยายตุลก็สงสัยอีกว่าเฮ้ยเชอรันจุดทัดดอกไม้คือตรงไหนนะอะตอนที่ฉันดูฉันก็ไม่รู้ว่าจุดทัดดอกไม้คือตรงไหนอะตอนแรกฉันเดาว่าคือตรงนี้อะก็ใกล้เคียง อะแต่ยายตุลก็คือนึกภาพไม่ออกไงว่าเฮ้ยจุดทัดดอกไม้คือตรงไหนนะตรงนู้นตรงนี้หรือตรงนี้ยายเชอรันก็คือยังไง จับหน้ายายตุลจ้ะแล้วก็ตรงนี้ จุดทัดดอกไม้คือตรงนี้โอ้โหแกเอ้ยซีนนี้ ฉันแทบจะเป็นลมไปเลย แล้วต่อมาจ้ะเยสารวัตรแดนสยามก็คือมาหาเยตุลหรือสารวัตรแดนสยามจะจีบเยตุลหรือเปล่าเพราะว่ายังไงคือเยสารวัตรเดินเข้ามาบอกว่าช่วงนี้ผมเห็นคุณทำงานหนักก็เลยซื้อวิตามินมาให้พร้อมกับช่อดอกไม้เล็กๆ เอ็นดูอ่ะยายแดนสยามเธอจะจีบเยตุลเหรอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยายแดนสยามเดี๋ยวฉันหาคู่ให้เธอเองนะจ๊ะแต่ว่าไม่ใช่ยายตุลไม่เอาไม่เอาแล้วคราวนี้ก็มีการประชุมใหญ่กันอีกครั้งว่าเฮ้ยจะเอาไงกับคดีนี้แล้วยายตุลเนี่ยก็ได้ไปพูดว่าเฮ้ยฆาตกรเนี่ยคงไม่ใช่คนเก่าเพราะว่าคือมันไม่เหมือนกันนะคดีเมื่อสิบแปดปีที่แล้วกับคดีในตอนนี้อายายตุลก็อธิบายไปในที่ประชุมเนาะแต่คือ เยที่ประชุมอะเย อีเยพิเชษอะก็ไม่ชอบหน้าเยตุลอยู่แล้วปะก็ไม่เชื่อเยตุลหรอกจ้ะเนาะจะเอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ก็คิดว่าเฮ้ยคนร้ายคนเดิมนั่นแหละทำโอ้ยเยพิเชษนี่คือแบบเกินเยียวยาและจริงๆคือไม่รับฟังความคิดเห็นของใครเลยเออแล้วคราวนี้ก็ตัดมาที่ยายตุลเนี่ยกลับมาบ้านแล้วพี่ชายยายตุลจ้ะพี่ตินสุดหล่อนำขนมมาให้ยายตุลชิมว่าเฮ้ยสองอย่างนี้ลองชิมซิว่าอันไหนมันอร่อยอ่ะเฮ้ยพี่ตินคือแบบ feel พี่ชายอบอุ่นมากคุณพี่และยายตุลน่ะก็เหมือนมาแบบว่าอ้อนพี่อ่ะแบบมาเล่าอะไรให้ฟังว่าฉันไปเจออะไรมาบ้างก็เล่าให้ฟังว่าฉันเจอหัวหน้าประสาทแดกยายตุลไม่ได้พูดแบบนั้นฉันพูดเองประมาณนี้อ่ะ ยายตุลก็บอกว่านี่ฉันน่ะมีปัญหากับหัวหน้าอะไรประมาณนี้ก็เล่า feel เล่าให้พี่ฟังแล้วพี่อ่ะก็ปลอบแบบให้พลังบวกว่าเอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะยายตุลแล้วคราวนี้จ้ะก็มาตัดที่ฉากนักข่าวยายทิวาแล้วก็โดนหัวหน้าเรียกคุยว่าเพราะปกติยายทิวาจะเป็นคนถามตำรวจแบบว่าคำถามแรงๆเพื่อให้สังคมแบบได้รับรู้ความจริงอายายทิวาก็คือนักข่าวคนหนึ่งที่ปากแซบที่ฉันชอบมากเนาะแล้วยายหัวหน้าเนี่ยก็มาบอกว่าเฮ้ยไปถามตำรวจอย่างนั้นได้ไง เออคือเราอย่าไปยุ่งวุ่นวายกับตำรวจอะไรอย่างนี้เลยเนาะเราไปถามพวกญาติดีกว่าว่าเอ้ยเป็นยังไงรู้สึกยังไงอันนี้คือฉันเกลียดมากแกเกลียดมากที่นักข่าวชอบไปถามญาติว่าเฮ้ยรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเห็นได้ทั่วไปจริงๆคุณพี่บางทีก็โดนหัวหน้ากดมาอีกทีเพราะหัวหน้าก็โดนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อะเนาะสั่งมาอีกทีแบบให้เน้นดราม่าเข้าไว้เนาะแล้วคราวนี้จ้ายีผู้หมวดจิวก็มาหาเยเมนี่แล้วก็ไปแอบดูว่าเฮ้ยเยเมจะมาหรือยังอ่าประมาณนี้แล้วพอเยเมมาก็แบบมาทำท่าเป็นแบบมาตามคดงคดีนะว่าคดีไปถึงไหนแล้วหลักฐานเนี่ยได้หรือยังไม่เนียนเลยเยจิวและเยเมก็บอกว่าฉันส่งให้เยเชอรันไปหมดแล้วมีอะไรเออยายหมวดจิวก็บอกว่าเฮ้ยเมไปกินข้าวกันไหมน้องคือแบบหิวหิวหิวมากเลยยายเมก็เหมือนจะรู้ทันก็บอกว่าตอนนี้เราขอโฟกัสเป็นเพื่อนกันนะตอนนี้เฮ้ยหรือแบบในเมื่อก่อนอะคือเขาเคยจีบกันหรือเคยคบกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคุณพี่แล้วคราวนี้พ่อเยเชอรันก็เข้ามาถามบอกว่าเฮ้ยเชอรันไหวไหมลูกคือพ่อก็คงเห็นแหละว่าคือต้องมาทำคดีคล้ายๆเหมือนคดีแม่อะไรอย่างเงี้ยเป็นคดีหยดฝนอะเออพ่อก็เป็นห่วงพ่อก็น่าจะเป็นหมอนิติเวชเหมือนกันคุณพี่เออแล้วพ่อก็มาถามบอกว่าแล้วหนูไม่ลาออกแล้วเหรอลูกหนูยังไงอาเยเชอรันก็บอกว่าคือมีคนเบรกให้หนูไม่ลาออกค่ะแล้วคุณพ่อเนี่ยก็คือเหมือนคนที่เป็นคนที่ชันสูตรศพเหยื่อทั้งหมดของคดีนี้แต่ว่าสองเคสสุดท้ายเนี่ยคุณพ่อถูกเปลี่ยนตัวก็คือคุณพ่อไม่ได้เป็นคนชันสูตรเอออันนี้ก็มีความน่าสงสัยอยู่ทำไมคุณพ่อเยเชอรันถึงถูกเปลี่ยนตัวคนที่เป็นฆาตกรหยดฝนเมื่อสิบแปดปีที่แล้วโดยสารวัตรแดนสยามเนี่ยจะเป็นคนสอบสวนนั่นเองแล้วแกตอนสอบสวนนั้นยายแดนสยามก็คือแบบเฮ้ยกล่าวใจมากคุณพี่แบบ inner อะ inner ในการเค้นแบบเค้นข้อมูลจากคนร้ายอะคุณพี่แต่ก็อาจจะรุนแรงไปนิดแล้วคือยายคนร้ายก็คือกวนมากแบบว่าพูดแบบตอบแบบกวนๆว่าแบบมีหลักฐานไหมนะใส่ความชั้นอะไรประมาณนี้เฮ้ยคนนี้ก็ไม่ธรรมดาจริงๆแล้วคือพอเกิดความรุนแรงยายแดนสยามไปทำร้ายอันนี้ก็แค่ผู้ต้องสงสัยอะเนาะเนาะยายตุลก็เลยมาเบรกเอาไว้แล้วก็มาบอกว่าเฮ้ยคือไม่ควรทำอย่างนี้นะคือเราต้องอยู่ในกฎสิว่าคือมันก็เหมือนเป็นสิทธิของเขาอะแล้วคือยายแดนสยามก็คือเหมือนปักธงไว้แล้วแหละว่าคนนั้นแหละเมื่อคนร้ายเมื่อสิบแปดปีที่แล้วนั่นแหละเป็นคนทำแล้วบอกว่าเหมือนจะแบบยัดหลักฐานด้วยอะและยายตุลฟังก็คือแบบโอ๊ย อย่าทำแบบนั้นนะไม่ได้นะก็คือเหมือนอยากรีบปิดคดีนั่นแหละพอแล้วพอพูดเรื่องแบบว่าจะยัดคดีจะแบบว่าสร้างหลักฐานก็ทำให้ฉันกลับไปคิดนะว่าเฮ้ยหรือวิสุทธ์อะ จะไม่ใช่คนทำจริงๆหรือเปล่าอาจจะเป็นแพะหรือเปล่าเพราะตำรวจเมื่อสมัยนั้นก็อยากรีบปิดคดีเหมือนกันก็เลยอาจจะสร้างหลักฐานขึ้นมาหรือเปล่าเอออันนี้ก็ไม่รู้อ่ะคือเรื่องนี้มันก็น่าสงสัยไปหมดเลยอ่ะอืมและคราวนี้ก็คือมีพ่อคนหนึ่งเนี่ยมาเหมือนจะมาแจ้งความบอกว่าลูกสาวตัวเองอ่ะหาย เนาะแล้วคือที่จริงอ่ะไอกองของเยตุนนะคือไม่ใช่แบบกองคดีคนหายสักเท่าไหร่คือมันต้องไปแจ้งความอีกที่หนึ่งหรืออะไรแต่คือพ่อก็บอกไปแจ้งความแล้วแต่แบบตำรวจไม่เดินเรื่องอะไรเลยเนาะเลยต้องแบบว่ามาหาที่นี่แล้วคราวนี้เยพิเชษก็โผล่มาบอกว่าสารวัตรตุลนี่ คุณเนี่ยไปช่วยทำคดีนี้ก็ได้นะคดีคนหายคุณจะได้ไม่ต้องมาช่วยคดีหยดฝนก็เหมือนเยพิเชษเนี่ยจะแบบว่าก็เหมือนพิเชษเนี่ยจะอยากให้เยตุลนะออกห่างจากคดีนี้เนาะเพราะว่ากลัวควบคุมเยตุลไม่ได้นั่นแหละก็เลยให้เยตุลนะไปทำคดีคนหาย แล้วซึ่งคดีคนหายเนี่ยคนหายชื่อหยาดพิรุณนี่แล้วตอนนี้ยายตุลก็เหมือนต้องไปทำคดีคนหายเนาะก็เลยจะห่างจากคดีหยดฝนไปนิดนึง แล้วคราวนี้พอยายตุลกำลังสืบคดีคนหายอยู่นั้นก็เลยคิดได้ว่าเฮ้ย ฉันต้องเอากิฟเอายางมัดผมเนี่ยไปคืนเยหมอเชอรันก็แค่กิฟยางมัดผมมาคุณพี่ไปคืนต้องเอาไปคืนเขาอยากเจอหน้าเขาอีกแล้วไปหาเช้าเย็นเช้าเย็นไม่มีวันหยุดและยายเชอรันก็ถามว่าคุณมาที่นี่เพื่อมาคืนกิฟกับยางมัดผมเนี่ยนะและยายตุลก็แบบทำหน้าอย่างเงี้ย แกคือแบบเฮ้ยไม่มีเรื่องอะไรสำคัญแค่มาคืนของอะแก อยากเจอหน้าก็บอกตรงๆแล้วคราวนี้ยายตุลก็เลยเฮ้ยถามเรื่องไอเนี่ยเหยื่อคนที่เจ็ดกับเยหมอเชอรันเนาะเพราะว่านามสกุลเดียวกันก็เลยถามว่าเออถ้าแบบไม่สะดวกบอกก็ไม่จำเป็นต้องบอกก็ได้นะเยเชอรันก็บอกเฮ้ยฉันบอกได้ เหยื่อคนที่เจ็ดอะคือแม่ของฉันเองและเยเชอรันก็บอกโอ้ยฉันแบบ ฉันไม่ได้อะไรแล้วเรื่องมันผ่านมานานแล้วคือฉันแบบว่าไม่ได้อะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันก็คิดว่าเยเชอรันก็คงแบบ ยังรู้สึกไม่ดีหรอกกับเรื่องนี้เพราะว่าไงมันเหมือนเป็นปมของเยเชอรันเนาะพอแบบมีคนมาถามมันก็จะมีการจี้ปมนิดนึงก็จะจึกนิดนึงแต่ก็ทำเป็นเหมือนว่าเอ้ยฉันไม่เป็นไรถามสามารถถามได้เยเชอรันก็คงแบบเครียดแบบเครียดแหละก็เลยแบบว่าอย่างเงี้ยแบบมือแบบอย่างเงี้ยและเยตุลก็คือยังไงเอามือมาจับเลยคุณพี่ อุ๊ยคุณแบบว่าคุณไม่ต้องเครียดกับเรื่องนี้นะเดี๋ยวแบบฉันจะช่วยไขคดีนี้เองเฮ้ยแกซีนนี้คือแบบตอนที่ฉัน react ฉันน่าจะบิดแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาประมาณนี้เฮ้ยซีนนี้คือดีมากและเยตุลก็บอกว่าหลังจากนี้คือหมอไม่ต้องแบกอะไรไว้เองแล้วนะแล้วก็บอกว่ามีอะไรเนี่ยสามารถบอกฉันได้ทุกอย่างเลยเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะช่วยคุณเองโอ้ยแกซีนนี้คือแบบมันดีมากอะ เยจิวก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยมันมีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นอีกแล้วก็คือคนที่หายตัวไปนั่นแหละที่ชื่อหยาดพิรุณน่ะพบศพแล้วก็คือโดนแบบว่าหั่นชิ้นส่วนนะแกแล้วยัดใส่กระเป๋าเดินทางอุ้ยอันนี้คือหลอนแบบหลอนมากคือฉันก็เห็นในหนังผีหลายเรื่องเนาะแล้วแบบยัดศพใส่กระเป๋าเดินทางอะแก แล้วคราวนี้เยเชอรันก็ต้องไปชันสูตรที่ที่เกิดเหตุใช่ไหมแล้วแบบก็ดูศพว่าเฮ้ยมันยังไงนะแล้วก็พบเหมือนเศษไม้อะไรอย่างเงี้ยติดอยู่ที่ซอกเล็บของคนตายอะแกเออแล้วฉันขอชมจริงๆนะตอนเยเชิญรันแบบว่าตอนยายเชิญรันชันสูตรแบบเริ่มต้นน่ะแกคือแบบมันเหมือนมากแล้วศัพท์การแพทย์นี่คือเป๊ะๆคือแบบเหมือนหมอนิติเวชจริงๆเลยที่แบบตรวจดูอันนี้แล้วก็ไปวัดอะไรสักอย่างแล้วก็แบบถ่ายรูปด้วยค่ะแล้วก็บอกแพ็คส่งนิติเวชด้วยค่ะอย่างเงี้ยแกคือมันเท่มากเยเชอรันคือเท่จริงๆนะถ้าฉันเป็นตำรวจในนั้นนะคือฉันต้องแบบ หุยต้องหลงเยเชอรันแน่ๆเลยแบบหมอนิติเวชที่สวยขนาดนี้แล้วเก่งอะแกไม่แปลกเลยที่ยายตุลจะชอบเยเชอรันก่อนอะแล้วคราวนี้ก็เหมือนเรียกพ่อให้มาดูว่าใช่ลูกตัวเองไหมเพราะว่าสภาพศพอะคือมันแบบไม่แน่ชัดเนาะก็เลยอยากให้พ่อมายืนยันว่าใช่ลูกตัวเองไหมพ่อเข้ามาเนี่ยก็มาร้องไห้คือตอนแรกเนี่ยฉันก็แบบ แบบเศร้านะในฉากนี้แบบพ่อต้องมาเห็นสภาพศพลูกตัวเองอะแต่ว่าคือมันมีกลิ่นแปลกๆทุกคนเยพ่ออะเยเชอรันอะก็เห็นเหมือนฉันเว้ยแบบเฮ้ยพ่ออะแลแปลกๆแลเสียใจอะไรอย่างเงี้ยสายตาร้องไห้แปลกๆเนาะเยเชอรันก็ถามว่าเนี่ยได้ตรวจขอ ดี เอ็น เอ แบบคนในครอบครัวไว้ไหมเยตุนก็บอกเอาขอไว้หมดแล้วอ่าแล้วคราวนี้ก็เหมือนว่าได้หลักฐานมาใหม่ว่าคนที่ติดต่อกับเยหยาดพิรุณน่ะคนที่ตายอ่ะคนสุดท้ายก็คือเหมือนนักแสดงนักร้องนักร้องชื่อดังที่ชื่อว่าเจ เออแล้วเขาก็ไปถามว่าแบบคุณยังไงกับหยาดพิรุณได้ทะเลาะอะไรกันไหมก็เหมือนจะให้เราอะสงสัยไปที่ตัวเยเจอะเนาะเฮ้ยเหมือนเยตุนน่ะก็ต้องเหมือนมาสอบปากคำเยเจว่าแบบเฮ้ยเป็นยังไงกับผู้ตายแล้วเจอกันครั้งล่าสุดเนี่ยแบบว่ามีปัญหาอะไรอย่างนี้กันหรือเปล่าและเยตุนก็เหมือนได้ไปเห็นที่คอของเยเจอะนะว่าแบบมีเลือดไหลอะไรอย่างนี้ก็คิดว่าแบบเฮ้ยหรือจะแบบทะเลาะกันก่อนที่แบบจะตายอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยนะแล้วเยเจก็บอกเอ้ยนี่มันคือแมวข่วน แล้วคือเกลียดมากกับการที่แบบว่าผู้ต้องหาหรือว่าเออผู้ต้องสงสัยนี่มีทนายทนายพูดทุกอย่างเลย เนาะทนายนี่คือพูดเก่งมากเหมือนแบบว่าเหมือนเป็นตัวเองแล้วคราวนี้เย่หมอเชิญรันเนี่ยก็สงสัยว่าเฮ้ยหรือพ่อวะเพราะพ่อมันก็แลแบบว่า แปลกๆก็เลยไปย้อนคลิปพ่อตอนให้สัมภาษณ์สื่อมาแล้วก็เห็นบ้านเนี่ยเป็นแบบไม้ๆอะไรคุ้นๆเหมือนไม้ที่ติดซอกเล็บแล้วคราวนี้เยจิวก็ได้หลักฐานใหม่จากกล้องวงจรปิดมาให้เยตุนดูก็คือเป็นกล้องวงจรปิดที่พ่อถือกระเป๋าเดินทางออกไปก็สรุปได้แล้วว่าเนี่ยพ่อต้องเป็นคนทำแน่ๆเลยไม่ใช่แบบว่าเยเจที่เป็นนักร้องเฮ้ยแล้วคราวนี้เยเชอรันคือสงสัยเกินเนี่ยคุณพี่ก็เลยขับรถบึ่นขับรถไปที่บ้านของเยเยพ่ออ่ะเฮ้ยเอาจริงคือมันอันตรายมากเลยแล้วเชอรันไปคนเดียวอ่ะ แล้วแบบสงสัยอยู่แล้วว่าหรือนี่จะเป็นแบบฆาตกรที่ทำร้ายลูกตัวเองแต่เยเชอรันก็ยังไปคือตอนฉัน react ฉันบอกเยเชอรันเลยว่าอย่าไปลงมากลับบ้านกลับบ้านก่อนหรือโทรหาเยตุนก่อนไหมคือไม่เยเชอรันคือลุยเดี่ยวไปเลยแล้วคือพอเยหมอเชอรันเริ่มแบบมาอยู่ในบ้านแล้วก็เริ่มแบบเอ้ยเริ่มกลัวแล้วเลยทักหาเยตุนบอกว่าฉันอยู่ในบ้านพ่อของเยหยาดพิรุณนะคนรีบตามมาด่วนโอ้ยแล้วก็เยเชอรันจะบอกเยตุนอะคือ คือเยจิวต้องขับรถเหยียบสองร้อยนะคะถึงจะมาถึงบอกช้าเกินแล้วมาลุยเดี่ยวอย่างนี้ก็คือต้องโดนเยตุนทำโทษแน่เลยมาออกแบบว่าลุยเดี่ยวอย่างนี้ได้ไงแล้วแบบเยเชอรันก็ทำท่าจะมาเหมือนแบบว่าสอบถามเรื่องคดีเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เหมือนพ่อจะพยายามโยนความผิดให้นี่เยเจที่เป็นนักร้องเป็นแฟนของลูกสาวแหละว่าแบบก็พบเยลูกสาวว่าพบลูกสาวฉันเป็นคนสุดท้ายก็ต้องเป็นคนทำแน่นอนและเยเชอรันก็สงสัยบอกว่าเฮ้ยแล้วพ่อรู้ได้ยังไง ประมาณนี้แล้วพ่อก็เหมือนแบบอึ้งแบบเหมือนรู้แล้วว่าเหมือนเผลอหลุดพูดอะไรไปก็เลยขอตัวออกไปข้างนอกแบบหนึ่ง แล้วคือจังหวะนี้คือฉันบอกยายเชอรันตลอดว่ายายเชอรันหนีหนีก่อนหนีก่อนได้ไหมยายเมย์ก็ทักมาบอกว่าเฮ้ยไอ้ที่ติดอยู่ในซอกเล็บอะเหมือนเป็น ดี เอ็น เอ ของพ่อเลยแล้วก็ตรวจ ดี เอ็น เอ ระหว่างพ่อกับยายหยาดพิรุณแล้วคือมันไม่ตรงกันพ่อเนี่ยไม่ใช่พ่อจริงๆนะคือน่าจะเป็นพ่อเลี้ยงอะไรประมาณนี้พอยายเชอรันรู้ปุ๊บก็กำลังจะหนีพ่อรู้ทันจ้าโดนตีหัวสลบปึ้ง ยายพ่อกล้าดียังไงมาตีหัวลูกสาวฉันแบบนี้ฮะ อย่าได้เจอนะอย่าได้เจอแล้วคราวนี้ยายตุลนะก็คือมาช่วยทันเนาะเอ้ยแล้วคือ ตอนมาช่วยก็คือโอบกอดหุยคุณเป็นไรมากไหมอะไรอย่างนี้คือเป็นห่วงมากแบบเป็นห่วงสุดๆแต่คือฉันอยากถามมีมีใครโทรถามหนึ่งหนึ่งหกเก้าหรือยัง <laughs> ยายเชอรันน่ะคือไม่ไหวแล้วแล้วคือเยตุนเนี่ยก็มาสั่งสอนยายหมอเชอรันบอกว่าทีหลังอย่าทำอะไรเกินหน้าที่ของตัวเองอย่างนี้อีกฉันเตือนคุณแล้วนะถูกต้องเยตุนคือแกต้องทำอย่างคือต้องทำอย่างนี้แหละไม่งั้นหมอเชอรันนะคือจะดื้อเกินเนาะมาบุกเดี่ยวได้ไงคือฉันก็ขู่ขนาดฉันเป็นคนดูฉันยังเป็นห่วงยายหมอเชอรันเลยอะลีตุนอะจะไม่เป็นห่วงได้ยังไงคราวนี้เออยายเชอรันก็ได้แบบมาพักที่โรงพยาบาลแล้วแล้วยายตุนจ้ะก็ได้เจอกับพ่อยายหมอเชอรันและยายตุนก็บอกว่าอุ้ยขอโทษด้วยนะคะคุณพ่อที่แบบว่าดูแลยายเชอรันไม่ดีเลยทำให้ยายเชอรันเนี่ยเจ็บตัวประมาณนี้แล้วคุณพ่อก็บอกว่า ผมรู้ว่าลูกสาวผมนี่มันเป็นคนดื้ออะไรขนาดไหนแต่พวกคุณสองคนก็ยังทำงานกันด้วยกันอีกยาวผมเนี่ยก็ฝากลูกสาวผมด้วยนะเอ้ยฝากยายเชอรันว้ายคุณพ่อฝากลูกสาวอะ โอ้ยคุณพ่อคือเลิศเกินอะคุณพ่อคือฉันให้เป็น เอ็ม วี พี เลย แหมแล้วฝากถูกคนด้วยนะคุณพ่อแล้วยายตุลก็เหมือนจะมาเฝ้ายายเชอรัน เออมาเฝ้ามาเฝ้าอะนะแล้วก็ยายเชอรันเนี่ยก็เห็นว่ายายตุลเนี่ยมีแผลแล้วแบบว่าเห็นว่าแผลเนี่ยมันยังแปะไม่ดีเลยพลาสเตอร์มันจะหลุดแล้วก็เลยเรียกยายตุลมานี่มานี่ มานี่เดี๋ยวฉันติดให้ใหม่คือพลาสเตอร์มันก็ไม่ได้จะหลุดอะไรขนาดนั้นแกมันแค่หลุดออกมาแค่นิดเดียวเองยายเชอรันก็แบบ อ่ะติดให้มันแน่นขึ้นนี่แล้วก็แบบซีนจ้องตาจ้องตาช่ำ ว้ายซีนนี้คือแบบโอ้ยดีมากแล้วยายเชอรันเนี่ยก็บอกยายตุลว่าคนร้ายตัวจริงเนี่ยอาจจะไม่ใช่วิสุทธ์ก็ได้เนาะอาจจะเป็นคนที่แบบใกล้ตัวเหยื่อมากๆเหมือนคดีก่อนเหมือนคดียายหยาดพิรุณที่แบบก็เหมือนพุ่งเป้าไปที่คนคนเดียวเหมือนยายพุ่งเป้าไปที่ยายเจอย่างเงี้ยแต่ไม่สุดท้ายคือเป็นพ่อเลี้ยงทำแล้วยายเชอรันก็บอกเฮ้ยอาจจะมีคนหาช่องโหว่จากเรื่องนี้ก็ได้แต่ฉันคิดว่าเฮ้ยหรือยายวิสุทธ์ไม่ได้เป็นคนทำอาจจะเป็นแพะหรือเปล่าคนร้ายตัวจริงอาจจะยังไม่ถูกจับ เออฉันว่ายายวิสุทธ์ก็อาจจะไม่ใช่คนร้ายก็ได้ หรือไม่อาจจะเป็นคนร้ายจริงแต่ว่าไอ้คดีล่าสุดอาจจะเป็นคดีลอกเลียนแบบอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเนาะก็จบไปแล้วสำหรับการ recap หยดฝนกลิ่นสนิม อี พี ที่สองฉันอาจอันนี้คือฉันเมาส์มอยได้เต็มที่แหละนะเพราะว่ามันคงไม่ติดลิขสิทธิ์หรอก <laughs> แต่ว่าถ้า reaction ติดลิขสิทธิ์อีกก็คงจะต้องทำคลิปแบบ recap เมาส์มอยอย่างเดียวเนาะเพราะว่าฉันก็ไม่อยากเสี่ยงอะฉันกลัวช่องฉันบินนะจ๊ะเออเพราะว่าลิขสิทธิ์มันก็แรงนิดนึงเพราะลิขสิทธิ์มันเป็นของ iQIYI โดยตรงเนาะไม่ใช่เป็นของช่องวัน นะจ๊ะก็ฝากติดตามกันด้วยนะทุกคนก็ถ้าใครมีอะไรเรื่องเสริมอะไรก็สามารถคอมเมนต์เมาท์มอยกันได้นะจ๊ะบ๊ายบายขอไปตัดคลิปก่อนแล้วกัน เจอกัน อี พี หน้าบ๊ายบาย